สวัสดีครับ วันนี้เรามาสู้กับบอสใหญ่ Cuauhte'moc ไม่รู้ เราจะสู้มากน้อยได้แค่ไหนนะครับ คลิปที่ผ่านๆมาผมก็ไปสู้กับเอ็ดวาร์ดทิตโจรสลัดไอ้ขาวดำซึ่งผลปรากฏว่าไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าตอนนั้นเขาไม่มีระบบให้ให้ของนะ ต้องทำให้ได้ตามแรงของเขานะ แต่เท่าที่ดูของตัวเนี้ย เขาจะมีดูของรางวัลดูเนาะ Participation Reward นี่มีตัวนี้ขึ้นมาแล้ว ให้ ของรางวัลถ้าเราได้มีส่วนร่วมในการสู้นะ ก็ถือว่าน่าจะโอเค แต่ว่าจริงแอดวาร์ดทิส ที่ผ่านมามันก็มีให้มาแล้วนะครับ แต่ผมมองว่ามันมันเปล่าประโยชน์ <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปสู้อะไร แต่ลองมาดู สู้กับ เรือลำนี้ดู เรือลำนี้ต้องจริงๆ เลเวลห้าห้าขึ้นไป แต่เขาปรับให้มันน้อยลงนะ ถึงจะสู้กับเขาได้ เอออันดับหนึ่งของเมืองจีนสามล้าน หนึ่งล้านหนึ่งล้าน พลัง แต้มที่เขาสู้กัน เอาเข้าเข้าใกล้แล้ว แล้วก็ เรือเขาเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวดูที่โอปั๊บปั๊บปั๊บเลย นี่ ขึ้นมาแล้ว สู้กัน เขาตัวม็อบ โอเคนะครับ สู้กับเขาดูนะครับ มีบัตรสู้อยู่ เป็น ตัวระดับ superior เลย สายสำรวจ Explorer พลังต่อสู้สี่ล้าน อินคานะ เดี๋ยวดู cutscene ครับเป็นยังไง ยังไม่เคยสู้มาก่อน โอ้เสียงนกอินทรีด้วย โอ้ตาเขียวมาเลย เรือเรือพายเรือพายนี่เล่นเรือดีนะ แล้วโต้คลื่นได้ดีด้วยครับ ฝ่าคลื่นได้ดีโอ้ อินคาสมัยนู้นถ้า ได้เรือระดับนี้ครองโลกแน่เลย เดี๋ยวผมตั้งเป็น auto อยู่ต้องรีบเอา auto ออกอ่า โอ้ คุณมาที่นี่จะมา จัดการ ตัวเองให้ เป็นเครื่องสังเวยเหรอ sacrifice นะ อ๋อฉันยินดีรับไว้โอ้โห คือต้องมาตายฮะ Brave Eagle มีพลังในการใช้ดาบต่อสู้ ซึ่งจะสามารถสร้างความเสียหายอย่างหนัก ต้องระมัดระวังนะ เขาชั่นเลยเตือนเลย ต้องจัดการ Cuauhte'moc โดยการโจมตีด้วยปืนใหญ่ จากระยะไกลอ่าห้ามประชิดนะประชิดเขาเขาใช้ดาบตีเราตายนะ โอเค อ่าสู้กัน นะ ลองดูสิ อ้าวเอา auto เอาออกแล้ว ดูหน่อย ยี่สิบสองวินาทีนี่ โอ้ยมัน มุ่งมาก่อนเลย
Spread your wings.
อ่ามันหยุด
Should I show them my brilliance? Let's go on the offensive.
โอเคดูระยะก่อน
We'd be better off dead. Follow me!
โอ้
Follow me, everyone!
ผมขอ แก้นิดหนึ่ง <coughs> ไม่ได้ไม่ได้ห้ามใช้ห้ามใช้ อ่าไม่เป็นไร เขาอยู่ในระยะนี้ดูสิ แล้วก็ใช้ปืนใหญ่ ได้ไหม ได้ โดน ปืนใหญ่ใส่อ่าโอเค โอ้โห
Based on the wind's speed and direction, let's keep a cool head.
ดูตรงนี้สิ skill ปืนใหญ่
Open fire!
เอาไม่เป็นไรด้วย
Who should I give this? Who should I give this boiling potion to?
ปืนใหญ่ดูสิ เออ
Leave me alone, will you? Leave me alone, will you?
ที่ปืนใหญ่ใช้ได้ไหมอ่าไม่ถึง ลองดู ตัวธรรมดานี้ดูดิ
How annoying!
ระยะโจมตีเขามากเลย ถอยออกมาก่อน ยิงไม่ถึงยิงไม่ถึงก็ต้องคอย
I have to? I'll prove my determined. This is my chance!
โอเค เข้าไปใกล้ๆ เป็นใหญ่ยิงถึงไหม เอาสู้มัน
Fire!
เออ เอาละ ว่ายังไง
Understanding me, who should I give
โอ้ ได้ เรารอบต่อไปเราลงอ้อมไปด้านหลังดูเนาะ เอาระยะนี้ดีกว่า อืม ไกลหน่อย อ้าวยิง เอาหลบได้ ไม่โดนเลย
Should I show them my brilliance? Let's go on the offensive.
ดูสิ ไม่ได้ เรายังอยู่ตรงนี้แหละ อ๋อ ถอยก่อน สิทธิ์ action ได้ด้วย วัดดวงดูไหม ลองดูสิ โดนอะไรไหมอ่า
Follow me! And follow me!
แล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้ ดู อ่า ยิงเลย
I like our chances.
เอาเข้าไป
Leave me alone, will you? Leave me alone, will you?
สิ เอายิงปืนใหญ่ นี่ ปืนใหญ่คอนฟิลดูสิ
My
เอาหลบได้อีก อ่า ถ้าจะยากนะเนี่ย
Keep a cool head based on the wind's speed and direction.
สิ ใช้พลังอะไร อ่า ปืนใหญ่
Open fire!
เออโดนแล้วอืม
I'll prove my determination. This is my chance!
อืมโอกาสของฉันละมา เอานี่ปืนใหญ่แบบนี้เลย Authority Fooling ดูสิ เป็นยังไง อ๋อโดนเข้าไปเลยอ่ะ อ้าวมาจอดตรงนี้
Let's go, warriors!
อ๋อขึ้นเกาะเลย อ่า อ่ะ โอเค โอ้โหขึ้นมาละ เราจะใช้ คลื่น ของการต่อสู้นี้เอาดูสิ เทิร์นที่สี่จะมี โฟแซม ซึ่งจะคลื่นยักษ์ มีผลบวกหรือผลลบ ต่อการต่อสู้เดี๋ยวดูนะ ต้องมียุทธศาสตร์ ออกจาก ส่วนที่เป็นสีน้ำเงิน ซึ่งจะสามารถ เนเกต คำสาปเขาซึ่งจะให้คำสาปอีก skill ให้คำสาป รู้สึกว่าโดนแล้วจะตายเลยนะ
Determination. I'll prove my determination.
เอา ผมลองดูเนาะ ผมไม่ คิดว่าเราต้องใช้พลังสู้อะไรกับเขามากมาย เพน ยุทธศาสตร์ เพนไว้ก่อน พ่อสอนไว้ <laughs> เอาละ ไหนๆจะเพนก็เติมพลังให้เพื่อนแบบ มี skill ไหม อ่ามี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  เพิ่ม เพิ่มพลัง morality
Sign of victory?
อ่ามา
Let's go on the offensive.
ผมขอลองดูนะครับ
Should I show them my brilliant strategy?
ทดลองดู อ้าว เพนพวกเราเพน เราไม่เน้น ตีกับเขามากมายเอาแค่มีส่วนร่วมพอละ
We'd be better off there.
ดูซิจะจบยังไง
Things are starting to heat up.
อ้าวไอเสือเพน เพนเลย โอเค
Charge! Charge forward!
โอเค
Understand.
อ้าวพ่อขุนช้างเพน
The key to victory.
อ้าวเราต้องรู้จักถอย ไม่ได้เอาใส่ตั้งหน้าตั้งตาสู้อย่างเดียว อ่ามา เอาทำไง
Go, Warriors!
เอาปุ๊บทีเดียวเลยโอ้โหคนเรา โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Warriors!
เอาทำสองครั้งเราจมไปลำหนึ่งแล้ว ตีสองครั้งเลย
Based on the wind's speed and direction.
เอา มา
Based on the wind's speed and direction.
เอลเน็ต เอลเน็ตเพน เพนทันไหมเนี่ย มีพลังอะไรไหมไม่เหลือ อ่าใช้ไม่ได้ด้วย ใช้พลัง เติมพลังให้ทุกคนไม่ได้ด้วยตอนนี้ อ้าว ได้เลยเพ
Everyone to your positions.
น โอ้มีเสา ขึ้นมา เสากันชนอ่ะ
Let's go on the offensive.
It is time to hunt.
อ้าวได้เวลาล่าแล้ว <laughs> ตายหรือเปล่าเราเนี่ยเอ้าแน่มันส่งอะไรเอ้า โดนหมดเลย โอ้ยลูกตาดำอืมโดนคำสาปแล้ว เรือจะจมเลยนะ อ๋อถ้าถูกโจมตีครั้งเดียว เรือลำนั้นถูกสังเวยเลย โอ้ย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 โอ้อินคาก็มีการสังเวยคน
Stretching, my brilliant strategy.
<laughs> ตามวัฒนธรรมเขา ไอ้ยะ อ่าตรงนี้เป็นนั้นหมดเลย เป็นเกาะแก่งกันหมดเลย อ่าลองดูสิ เสือเป็น
I'll prove my determination. This is my chance!
อืมนี่โอกาสของฉันแล้ว แต่ทางนี้ดีกว่า อ้าวใช้พลัง mobility เอาสิเอาเดินขึ้นมา
Is this a sign of victory?
เอ้ยนี่หนทางของการชนะลองรู้จักเพน
Follow me, every follow me, everyone.
รู้จักถอย ทุกคน ตามฉันมานี่นี่ ทางนี้ดีกว่าอ่ะ อ่ะ เพิ่มพลังปืนใหญ่ตัวเองก่อนอ่ะไหนเอามีโอกาสเผื่อมีโอกาส อ่าโอเคอยู่นี่ละอืม
I like our chances. This play is going to be a huge success.
เออ
Understanding the envi- understanding the environment is the key to victory.
เอาลองมาหลบอยู่ตรงนี้ดีกว่าอ่าลองดูสิ แล้วก็ เพิ่มพลังปืนใหญ่ตัวเองอ่ามา ลองดูสิเออเออ
An interesting reaction.
เราหลอกล่อมันมีเกาะกันเอาไว้ตรงนั้นอยู่ ไปไหนไปไหนซ้ายขวาหน้าหลัง
Spread your wings.
อ่ามันจะมาทางนี้
Based on the wind's speed and based on the wind's speed and direction.
อืม เป็นล่อไปทางนั้นละ โอเค แล้วผมมาทางนี้ดูนะ อืมก็จะตามพ่อขุนแผนไปแล้ว เอาไงดี ทางนี้ เผื่อมีโอกาสยิงสัก นิดสักหน่อย
Everyone to your positions.
เอามา
Let's keep a cool head based on the wind's speed and direction.
เอามีโอกาสเข้ามาอีกที เราอยู่ตรงนี้ยิงได้ไหมเนี่ยลองดูสิ ไม่ได้ระยะยิง ไม่ได้ระยะยิงนะนั้นเราก็รอก่อนแล้วกัน อืมเพิ่มพลัง
Wow, what a stroke of luck.
Let's go on the offense. Should I show them my brilliant strategy?
อ่าหลบอยู่ตรงนี้แหละอ่ะมา อ่า <laughs> มาหาเลย
Wait,
ดูซิดูซิดูซิ
this isn't what I expected.
Let's go, warriors!
อ๋อ โอ้แป๊บแป๊บแป๊บ อูหายไปเลย
Okay.
โอ้
I'll prove my det- This is my chance!
นี่แหละ ให้เห็นแล้วว่าโดนฟันทีเดียวเป็นยังไงแวบหายแวบเลย หายทั้งลำเลย สังเวยไปเลย โอเค อย่าไปอยู่ใกล้ละอ่ะ
Move the ship!
อ่ารอนี้แหละอ่ะ
Things are starting to heat. Follow me, everyone!
อ่ะรอนี้
Charge! Charge forward!
Understanding the who should I give this boiling potion to?
รอนี้
Who
I feel confident all of a sudden.
boil understanding the environment is the key to victory.
อยู่นี่
Hmm, an interesting reaction.
ดูซิว่ายังไงจะไปทางไหน
Spread your wings!
อ้าวมาทางนี้เลย
This is my chance! I'll prove my determination!
รอ
Things are starting to follow me, everyone!
รอตรงนี้อ่า
Let's go on the offensive. Let's go on the offensive.
อ่ารอนี้
I feel confident all of a sudden.
Understanding the environment is the key to victory.
ดูซิถ้าเราอยู่ตรงนี้ ยิงมันถึงไหมเนี่ย ถึงด้วยอ่าลองดู โอ้ไม่ได้โดนอะไรเลย
This is my chance! I'll prove my determination!
<laughs> อ้าวรอนี่แหละ
Things are starting to heat up. Follow me, everyone!
อ่ารอนี่แหละ
Let's go on the offensive. Should I show them my brilliant strategy?
เออ strategy ถอยนี่แหละไง
Spread your wings!
เอาตามมาละโดนไหมเนี่ย อ่า <laughs> แมวไล่จับหนูนะ อ่า มาตาเรา
Who should I give this boiling?
แมวไล่จับหนู มันก็เพ่นมาอยู่ตรงนี้เลย อืม ยิงได้อยู่ ดูสิ
Violently.
โอ้ โดนด้วย โอเค อ่า แมวไล่จับหนู มา
Should I show them my blue? Let's go on the offensive.
รอนี้แหละ
Things are starting to things are starting to heat up.
เอารอนี้แหละ อืม ยี่สิบวินาที
This is my chance! This is my chance!
อ่า จะหมดเวลาแล้ว
Let's go, Warriors!
เอาโดนฟันเลย จมเลย
Not die!
หมดเวลาแล้ว ทำลิมิต นี่เห็นไหม
End up drifting away at this rate.
แรงสามร้อยหกสิบเอ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอเค ให้มีมีส่วนร่วม เรือนกอินทรีสามารถต่อได้นะครับ ต้องมีอุปกรณ์มีบูปิน แบบแปลนเรือ โอเค ผมขอดูหน่อยนะ ขอดู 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 ขอดูกัน อ่า ผมสามารถต่อยตีได้อีกครั้งหนึ่ง มีใบตี เรามองไม่เห็นว่าเรา ได้แค่ไหน แต่ว่าเราก็ร่วมไป ตีแล้วนะ มีใบตีได้อีกครั้งหนึ่ง อ๋อนี่ขึ้นมาละ สามพัน กว่าแต้ม <laughs> เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ มีส่วนร่วม <laughs> ดูเขาตี หนึ่งระดับแรง หนึ่งถึงห้าสิบ ได้แค่ สามพัน เอง